ปลาก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็ดี เป็นการเป็นที่นอนเนาะ ขอบคุณดนตรีของเรา อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่ได้ย้อนใจรัก บ่ได้ลำบากอิหยัง อยู่แบบมักแบบแพง อ้า น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
จ้า
ลูกข่อย แม่ติ๋มพามานอนข้างล่าง พี่น้อง
อิหยัง
เอาทิ้ม เอาทิ้ม ทิ้ง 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 นี่พาลูกมานอนข้างล่าง ลูกว่าคือเย็นดีแท้ เบิ่งลมดิพี่น้อง เดี๋ยวสิหาข้าวมาสู่กิน อ่ะ นั่งลูกนั่ง ไป ดีใจบ่ลูก ดีใจบ่
ดีใจจ้ะ
เออ ได้ร้องเพลง ได้โคเวอร์เนาะ กอดเขาอุ่นบ่ติว่า แม่นบ่
จ้ะ
เออ ซอยกันแชร์ ขอคนละแชร์เนาะ ลูกหลานเนาะ
จ้า
หาได้เกิดเป็นนักร้องคือเพิ่น หาได้เด่นได้ดังในเส้นเสียงนี้เนาะ เส้นทางนี้ แม่ติ๋มก็ โอ้ย ได้แค่สนับสนุนล่ะเนาะพี่น้อง อุ้มชูสนับสนุน แม่ก็บ่ได้มีหยังดอก มีแต่ความฮักความแพงหั้นล่ะ ที่มอบให้ลูกก็ได้ เห็นลูก ส่งลูกข้ามสะพานเนาะ ลูกข้ามได้แม่ก็ดีใจเด้ มื้อเช้าแม่เพิ่นก็โทรมา สิไปตลาดสำเพ็ง สิไปซื้อของให้ลูก เอาหยังแหน่แม่ ว่าซั่น ลาวก็บ่เคยซื้อจักเทื่อเนาะ แม่ก็เลยว่าเอามงกุฎบ่ มงกุฎ
แม่นจ้ะ
เอาต่างหู เอามงกุฎ เอาสร้อย เอาต่างหู เอาสร้อย เอามงกุฎ เอาโกะผม เอาถุงน่อง ถุงน่องบอกลาวเอาซุมหนาบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ แม่ ส่วนมากแม่สิซื้อแต่พวกหนาๆ ให้หนูใส่
เออ เออ เอาซุมหนาหั่นล่ะ รองพื้น รองหยังก็ยังอยู่ล่ะบ่ะ
แม่นจ้ะ
เออ ซอเขียนคิ้วก็มี แม่นบ่
แม่นจ้ะ ครบแล้วจ้ะ
กาวติดขนตามีไหม ขนตามีไหม มี เออ ซื้อเฉพาะจำเป็น บ่ได้ใส่หยัง อยากให้ซื้อกระจกใหญ่จักอัน อันท่อของแม่นี่ หรือน้อยกว่าแม่ก็ได้ บอก พิมพ์บอกแม่ลาวนำแหน่ กระจกอันน้อย อันก็บ่แม่นน้อยปานใด ก็ส่ำได้ล่ะ ส่ำจักสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่นะ พอมันหลุมลังหน่อยนะ กระจกจักอัน กับหลอดไฟ หลอดไฟเด้อล่ะ หลอดไฟตั๊ว หัวแต่คิดพ้อ ปลั๊กไฟมีไป
ยังอยู่จ้ะ แม่เอาไปเมื่อคืนน่ะ
เออ อย่าให้ลาวลืมปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟบอกลาวซื้อมาให้ใหม่ อันเก่ามันดำ มันย้านมันช็อต ปลั๊กไฟ หลอดไฟ ตั๊ว บ่มีหลอดไฟมันก็แต่งหน้าบ่ได้เด้ มันเป็นแมวเป่าเด้ บ่เห็นหุงเด้ แต่แม่ยังบ่เห็นหุง แชทบอก กิ๊บดำ พิมพ์บอกไป กิ๊บดำ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอเค แม่ก็ โอ้ย เห็นลูกมาเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซา มาเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาลูกว่าลูกอยู่กินจั่งใดกับรถบัส ก็อยู่กับแม่ติ๋มนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่คนละเบาะ มื้อเช้าก็ถ่ายให้เบิ่งล่ะ ถ่ายให้เบิ่งล่ะว่าการเป็นอยู่อยู่จั่งใดลูก เดี๋ยวนี้ลงมาข้างล่างเพราะว่ามันร้อน อยู่บ่ได้ ลงมาข้างล่างแล้ว ก็อยู่ได้ อยู่ได้เนาะลูกเนาะ
อยู่ได้
ค่ะ อยู่ได้ บ่แม่นว่า คันมักเส้นเสียง เส้นทางบันเทิงแบบนี้มันต้องอยู่ได้ ลำบากก็อยู่ได้ เพิ่นอยู่ได้ เฮาก็อยู่ได้ อีแม่อยู่ได้ หนูก็ต้องอยู่ได้คือกันกับคนอื่นเขา
จ้ะ
เพราะว่ามักเด้เนาะ ไปตัดอ้อยรับจ้างก็บ่ได้เด้ มื้อละ 500 ฮอดอยู่ติ 500 เคยไปตัดบ่
บ่เคยจ้ะ ส่วนมากหนูไปแต่พวกเสียบมัน
อ๋อ ปลูกมัน
แม่นจ้ะ
เออ
แดดเดี๋ยวนี้ก็ยังสู้ได้
เออ นั่น เห็นบ่ มันบ่ได้ลำบากเด้นี่ โอเคเด้นี่ พี่น้องเอ้ย ออนซอนลูก ดีใจ พี่น้องเอฟซีฮักแพงน้อง มีแต่อันคอมเมนต์ดีๆ แม่ติ๋มอ่านอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อ่านเข้าไปอ่านอยู่ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สิหาข้าวมาสู่ลูกกินก่อนพี่น้อง ลูกก็หิว แม่ก็หิว ขอบคุณค่ะ